S22 Ultra หูขวาเขียวกระพริบ พี่ๆที่ใช้มือถือซัมซุงตระกูล S Series หลายๆ คน ก็น่าจะเจอกันมาบ้างแล้วสำหรับอาการหน้าจอเขียวจอเป็นเส้น แต่อย่าเพิ่งตกใจไปยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนจอใหม่ เพราะอาการนี้สามารถซ่อมได้ แล้วทำไมใช้งานดีๆถึงเขียวได้ทั้งที่ไม่ได้ทำตกหล่น มาวันนี้เราจะบอก และปัญหาหลักๆ เกิดจาก 1 ด้านฮาร์ดแวร์ ความเสียหายที่เกิดจากชุดสายแพรจอ ความร้อนสะสม ความเสื่อมสภาพของหน้าจอ 2 ด้านซอฟต์แวร์เป็นข้อบกพร่องหลังจากอัปเดต แต่สิ่งที่ควรทำเมื่อเจอความผิดปกตินี่ให้ลองรีสตาร์ทเครื่องใหม่ดูก่อน แต่หลายๆ เคสทำวิธีนี้แล้วไม่เป็นผล แนะนำให้นำเครื่องเข้าหาช่างจะดีที่สุดนะ เพื่อทำการแก้ไขโดยไว เพราะถ้าเราทิ้งไว้นาน มีโอกาสที่จอหลังซ่อมแล้วจะมีอาการ จอ burn ภาพซ้อนได้และการซ่อมแบบนี้ จะมีการรับประกันงานซ่อมนานถึง 30 วัน ส่วนราคาซ่อมก็ประหยัดกว่าเปลี่ยนจอใหม่ ยกบานไปได้เยอะเลยครับ
นี่นะครับก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับสำหรับหูกระพริบนะครับ ตรงนี้นะครับจะเจอบ่อยนะครับใน S22 นะครับ Ultra นะครับไม่หูซ้ายก็หูขวานะครับนี่คือหูขวาแต่ถ้ามีปัญหาเบื้องต้นแล้วรีบมาทำนะครับตรงเนี้ยมันจะไม่ burn แต่ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้มันจะมีหน้าจอมันจะ burn นะครับผมก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พี่ๆท่านใดนะครับมีปัญหาเรื่องงานซ่อมนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ